ครับผมวันนี้นายช่างก็จะพามาบอกเทคนิควิธีซ่อมปั๊มน้ำนะครับนี่จะเป็นปั๊มน้ำออโต้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราวัดที่สวิตช์ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ถอดออกมานะครับ มันจะมีฝาครอบนะครับ ตัวนี้ ฝาครอบมันนะครับ ให้เราถอดขันน็อตตรงนี้ออกมานะครับ ขันน็อตตรงนี้ออกมาแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ ส่วนมากมันจะเสียตรงนี้นะครับ เสียเพราะว่า หนึ่งสาเหตุก็คือมดนะครับ มดส่วนมากจะเข้าไปตรงนี้นะครับ จะเข้าไปทำรังนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือที่เจอมาบ่อยๆเลยนะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็มาวัด มันจะมีสายอยู่2เส้นนะครับ2เส้นให้เอามิเตอร์นะครับ วัดว่ามันขึ้นกันไหม แล้วก็วิธีเช็คอีก ง่ายๆอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือเราตัดสาย2เส้นนี้ออก แล้วก็ เอาฝั่งด้านนี้นะครับ มารวมกันนะครับ ฝั่งที่มันออกมาจากมอเตอร์นะครับ จากกล่องตัวเนี้ย เราปอกแล้วก็เราก็พันรวมกันไว้ แล้วก็เราเสียบปลั๊กนะครับ ถ้าเครื่องติดก็ แสดงว่าตัวนี้เสียนะครับ เราต้องมา ทำการซ่อมนะครับ ให้มา ดูก่อนว่ามีรังมดมีอะไรไหมนะครับ เป่าทำความสะอาด ถ้าเกิดทำความสะอาดแล้วหายติดขึ้นมาก็ มาต่อดูแล้วก็ติดขึ้นมาก็แสดงว่า ใช้ได้นะครับ เพียงแต่ว่ามดเข้าทำรังใส่ แล้วก็ถ้าเกิดเราทำความสะอาดเสร็จแล้ว มันยัง ไม่ต่อนะครับ ใช้ไม่ได้ ก็ให้เราทำการเปลี่ยนนะครับ วิธีเปลี่ยนเราก็ดูจากกล่องนี้นะครับ กล่องมันจะมีบอกนะครับว่า กี่ปอนด์นะครับ ต่ออยู่ที่เท่าไหร่ตัดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเนี่ย 1.4 นะครับ 1.4 มันเขียนว่า KG นะครับ KGF นะครับ แล้วก็ตัดอยู่ที่ 1.8 นะครับ KGF นะครับ ก็จะเขียนบอกนะครับก็จะเขียนบอกอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนค่าตามนี้ก็ใช้ได้นะครับผม นี่ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ